ครับ มันซอยใส่แล้วเนาะ เอาไปปิ้งนะ เพี้ยนี่มันก็ใส่ต้องมันเย็นกันเลย เย็นนั่นล่ะ มันนั่นล่ะ บ่ต้องใส่หยังสักอย่าง มีแต่เอาอันหมักน้ำเพี้ยไว้ แล้วก็เอาแช่แข็งไว้ เอาใส่มันหลาย มันน้ำมันหลาย ต้องใส่กัน นี่เอาแช่แข็งไว้กินเป็นปีมัน
แกงก็เอา
แกงอ่อม แกงมาเรียบร้อยแล้วก็เอา ก่อนเฮาจะกิน เฮาจึงเอาออกมาไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง มันละลายแล้ว มันนั่นแล้ว มันจึงมาปรุงเครื่อง ใส่ละ ใส่อีก ใส่อีก น้ำมันหลาย
สีขมพอ
มันบ่ ขมจะได้อยู่ครับ ขมครับ โอเค คือ
พอละ
มันคงไม่แซ่บ เวลาใส่ต้องมัดมันแน่นๆ บ่แน่นเลย คืออันนี้ก็แกงไว้ นี่ก็ใส่ถุงไว้ กินจึงเอามานั่น แล้วก็มาอุ่นเอา ก็ใส่ถุงซิปล็อกเอา เดี๋ยวแช่ไว้เป็นปีกัน มันเป็นหยัง แต่ว่าจะพยายามบีบลมมันออกนี่ ยังมีลมอยู่นี่ จะเอาบีบลม ใส่เกลือน้ำปลาได้ ใส่ลงไป กุ้งก่อน กวางนี่บ่ต้องใส่อันผงปรุงรสก็ได้ มันนัวละ มันนั่นละ มันรสชาติมันดี มื้อนั้นสีหอมเขาเนี่ย มันใส่แป้งนัว ใส่แซ่บๆ เนาะ อันนี้เขาจะกิน เขาจะกินเนี่ย เขาปรุงในนี้ได้ อันนั้นนี่อันย่างที่เราบอกย่างเนาะ ว่าขมขนาดเลย จะซิมแล้วขมเนาะ มันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะไปผ่อห่านป่า ไปผ่อห่านป่า เห็นมันบินลงมาข้างบ้านผมมัน สงสัยมันลงแถวโฮงเฮียนเนี่ย นี่เป็นย่างเครื่องในมัน ตับเป็นหยังเป็นปอดมันก็มาย่าง อันเป็นชิ้นมันย่างมาคืน เอาพัดลมเป่าประมาณ 5-6 ชั่วโมงแห้งแล้วมาทอดลำขนาดนั้น ถึงมันเหลือเขาเอาแช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้กิน เห็นบ่ เศษมันเนี่ยเอามาย่างเนี่ย เศษกวาง เศษกวาง เศษเนื้อกวางเนี่ยเอามาย่างเนี่ย เอาย่างบ่ต้องใส่แดดเนี่ย ใส่พัดลมเอาเนี่ยเนาะ พัดลมเป่า ประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็ได้ละครับ คล้ายๆ กับย่างแดดเดียวอะ นี่กินแกงกวางกับข้าวเหนียว Yeah, good นะ แซ่บ หลานกินแกงกวางเห็นบ่ Good job, good boy. กินข้าวเหนียว ทอดกวาง ทอดกวาง อันนี้แกงสุกแล้วเนี่ย แกงอ่อมกวางอันนี้นะ นี่จะเนี้ยก้อยจะเนี้ยซอยเครื่องในใส่แล้วจะเอามาขม เอามาเพี้ยไว้ ไว้กินตลอด 1 ปีแล้วก็ได้ อันนี้ส้าขมนี่นะ ก้อยขมนี่นะ ใส่มะแข่น แกงเพี้ยนี่ แกงอ่อมเพี้ยนะ เนี่ย ก้นเลยเนาะ โอ้ หิมะตกงามเลย เนี่ย ลาบกวาง เราพักตายมาละ กินลาบกวาง โอ้ย เอาขยะมาแบ่งกินนี่ เอาแตงนั่นตั้งแต่นี้ อาหารป่าเนี่ย ไอ้คนอย่างเรา มันเป็นคนไม่มีบ้าน อาหารป่า อาหารป่า อันนี้เขาก็ให้ล่าได้นี่ อัก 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 ว้าว ไปอยู่ทางพุ่นเต็มอยู่ทางพุ่นทางหน้ามัน เออ เออ ได้ได้